สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายหลาจะพาไปเบิ่งสวนกล้วยคุณยายน้อยค่ะ ซึ่งเราปลูกมาได้ประมาณปีกับอีกหน่อยๆแล้วนะคะ จะเห็นว่าต้นกล้วยนะคะ จากต้นพันธุ์นะคะ กอละหนึ่งต้นตอนนี้มีการแตกแตกกอนะคะ ไปหลายหลายกอหลายต้นแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ละกอก็มีการออกลูกนะคะ หลายเครือแล้วค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ ออกเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ยายน้อยก็เริ่มมีรายได้จากการขายกล้วยนะคะ นอกจากขายกล้วยแล้ว แต่ละมื้อนะคะ ยังสามารถขายใบตองได้อีกค่ะ มื้อละร้อยบาทนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีการเฮ็ดแหนมนะคะ ซึ่งจะต้องใช้ใบตองค่ะ ทางชาวบ้านก็เลยมาสั่งแม่น้อยนะคะยายน้อยนะคะ วันละห้ากิโลค่ะ ใบตองนะคะ ดีหลายเด้อค่ะ การปลูกกล้วยค่ะ ผู้ใดมีที่มีทางก็น่าจะปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นการเฮ็ดทางค่ะ เข้าไประหว่างกล้วยนะคะ เพราะว่าจะง่ายในการขนส่งค่ะ เวลาเราเก่าเอากล้วยออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต่อเลยนะคะ ว่าแม่น้อยเฮ็ดจั่งใด ตอนนี้ได้ข่าวว่าแม่น้อยเนี่ยซื้อเครื่องทุ่นแรงมาใหม่นะคะ ช่วยในการตัดหญ้าค่ะ สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้าฉบับผู้หญิงนะคะ ร่องรอยการตัดหญ้าของเรานะคะ อันนี้ก็โอ้โหเบิ่งดูค่ะ แม่ ฉบับมือถือนะคะ
ดีบ่ สัมภาษณ์นะดีแต่อืมน่าเบาดี อืม อืม ตัดมือละชั่วโมงสองชั่วโมง
แม่น้อยจะชาร์จแบตไว้คืนนึงนะคะ
เครื่องตัดหญ้า
สามารถตัดได้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ
แบบแบตเตอรี่
ตัดไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ เหนื่อยก็พักค่ะ เอ่อ มีน้ำหนักประมาณสามกิโลนะคะ
สำหรับผู้หญิง
เหมาะสำหรับผู้หญิงค่ะ ไร่หน่อไม้ที่พักต้นหน่อไม้แล้วค่ะ ประมาณจากอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะเนี่ยหน่อไม้ที่เขาเก็บเกี่ยวนะคะ จะใช้เวลาเก็บเกี่ยวประมาณสองเดือนค่ะ หลังจากนั้นต้นของมันก็จะแก่นะคะ พอแก่ปั๊บเขาก็จะถอนต้นแม่มันถิ่มค่ะ ปล่อยให้ต้นน้อยมันใหญ่ขึ้นมานะคะ พอมันใหญ่ได้ที่แล้วเราก็เก็บหน่อค่ะทีนี้ แต่ตอนนี้พักต้นแล้วก็ต้นน้อยมันใหญ่มา ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ขึ้นมาอย่างงามเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ